ขึ้นแต่ว่าของเขามันยังบ่ขึ้น
เออ
ไม่นั่งอ่ะมันอยู่
มันหัก
ลกบ่ขึ้นอ่ะ
บ่แม่นแล้วเขาเจ้า
หักหลาย
เอาเวียงได้ไหมล่ะจะไปลกตรงปานนั้นเวียง
บัดนี้ของเขาเจ้ากำเดียวนี่เขาเจ้ากำขึ้นน่ะมันเบียงค่อยขึ้น ปานว่าเขาบ่ล่มน่ะของเฮามันเบียงค่อยบ่ขึ้น
เอา
1 2อึ๊บ
ลก
สิล่มเด้เจ้าสิล่มแล้วเขาเพิ่น
มาทางพี่เอามาทางพี่
เอามันห่างไปนะคุณเนาะ
ไปทั่วทาง
เอา
ลงเลิกอีก25เซน
จ้างให้ล่มก็บ่
บ่เจ็บเอวผมไป
พ่อมันบ่ล่มเลยไหมอ๋อใกล้แล้ว
เอาเลย
เออ
อึ๊บนั่น
โอ้ยเบิ่งนู่น
เอาขึ้นมาบัดนี้
เอายกขึ้นเบิ่งนู่นเขาตาเขาเพิ่งเป็นไหน
เอายกขึ้นตาวะละพ่น
เอาโอ้ยขึ้นหนักแค่แต่ว่าฉีกกระเดือนบ่ไหล
เออ
ทุบดินออกจังหน่อยทุบดินออกจังหน่อยดู
เอาไปเบิดเลย
เอาไป
เลยเอาไปเลย
เอาดินไปให้เขาเจ้าเบิ่งพร้อม
เอาไปกินไปเบิ่งน้ำ
มันหากินไกลไปไหนวะติ
2 3
บ่ต้องเอาหอยออกเด้อหอยมีว่าสั่นหอยก็ยังมีอยู่น่ะ
เอาไปปล่อย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เอา
7 8
น่าเป็นครูเด้อ
9
ละก่อนนึงมาติ
11
โอ้มาเบิ่งบ่คือบ้านเขารุ่นนี้มาแล้วเอากอไปเลยวะ
ถ้าเบิ่งบ่คือบ้านคือทำไรสัตว์
16 33
กำนึงวะ
ครับ
กำนึงพอดี
ต้นนึงหอยยาวออก
เอาหอยบ่ออกแต่ว่าหอยก็ยังตาย
โอ้ได้แล้วบ่ครับ
ครับครับครับ
ในเรื่องของรถเนี่ยเวลาเราลงในนาเนี่ยเราสังเกตหรือว่ารู้สึกไหมว่าตอนที่เราขับเนี่ยความแตกต่างระหว่างลงในนาของคุณประหยัดกับของนาอื่นมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันมากครับ
แตกต่างกันยังไงครับ
วิ่งเร็วไม่ได้ถ้ามันข้าวมันเยอะเนี่ย ค่อยๆวิ่งไปได้เกียร์เต่าตลอดถ้าข้าวที่อื่นก็เกียร์กระต่ายนะ วิ่งเกียร์กระต่ายนั่นแหละ
ครับเพราะฉะนั้น คนขับรถเกี่ยวข้าวนี่รู้ทันทีเลยนะ
เลยว่าข้าวมันเร็วไม่เร็วคนที่มัดกระสอบนี่ก็จะเอาไม่ทันถ้าไปเร็ว
บ่นกันนะครับ บอกว่าถ้าเกี่ยวนาประหยัดนี่ต้องเพิ่มค่าแรง
เพิ่มค่าแรงขึ้นไปอีก ต้องเปลี่ยน2 คน
ปกติแถวหนึ่งนี่เราได้สักเท่าไหร่ กระสอบหนึ่งได้ไหมหรือว่า
เที่ยวหนึ่งนะ
ครับที่ของนาคุณประหยัด
โอ้นี่อันนี้ครึ่งเที่ยวเลยได้3กระสอบครึ่งเลย
เหรอ
ครึ่งน้ำไม่ถึงไร่นี่
แต่ที่นาทั่วๆไปนี่เที่ยวหนึ่ง2 เที่ยว
บางทีก็ได้2 ถุงรอบหนึ่งนี่
โอ้รอบหนึ่งเหรอ
2 ถุงถุงเดียวก็มี
เหรอ
ที่มันนั่นที่นี่ถือว่ายังไม่ถึงครึ่งเลยนี่ยังได้3 สอบครึ่งเลยนะ
มีพักเหนื่อยใช่ไหมครับหรือพักเที่ยง
รถมันเสียลูกปืนแตก
เกี่ยวจนรถเสียเลยเหรอครับเนี่ย
ลูกปืนแตก เราจะไปซ่อม
ครับอันนี้คือรถเกี่ยวข้าววันนี้คิดว่าจะเกี่ยวกี่ไร่กี่ไร่
เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ
คิดว่าจะเกี่ยวให้เสร็จหรือเดี๋ยวนี้เกี่ยวเสร็จยัง
ยังครับ
ยังเป็นอย่างคือจังเกี่ยวบ่เสร็จ
ลูกปืนคอแตกครับ
ลูกปืนข้อแตก เขามันแน่นโพดสิ
เข้าแน่นครับ เข้าแน่นโพด
เขาแน่นโพด ก็เลยเฮ็ดให้ดันแห้ง
ครับ
ลูกปืนเลยแตก
ครับ
ไปเกี่ยวหน้าทองอื่นเป็นจังซี่บ่เขา
ก็เป็นครับ
บ่หนาไปนี่
ครับ ตรงนี้นาครับ
บริเวณเดียวกันนี่มีธงไหนในคือธงนี้
มีธงเดียวครับ
มีธงเดียว
ครับ
ของคุณประชาชนผู้คนนี่ โอ้โหเกี่ยวจนลูกปืนแตก <laughs> โอเคครับวันนี้ทีมงานจากอำเภอสร้างคอมอุดรธานีมาดูไร่นาของคุณประหยัดชมพูโคตร ว่า1ไร่ ได้ตัน7
ตัน7
ตอนแรกเชื่อไหมพ่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
มาดูด้วยตา
มาดูด้วยตา เดี๋ยวนี้เชื่อยัง
เชื่อ
เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อยังครับเชื่อมั่นใจนี่คือรวงข้าวนี่คือใบข้าวนะครับรวงแก่ไอ้รวงเนี่ยข้าวนี่สุกแล้วแต่ใบยังเขียวเข้มอยู่เลยแข็งแรง นี่คืออาจารย์ชวีนะครับท่านหนึ่งที่นำทีม จากอำเภอสร้างคอม
เขียวจากมือดำจนหอดมือเขียว
ครับ ก็คือโครงการนี้โครงการของไอ้ทองดีก้าวหน้าการเกษตรที่รณรงค์ว่าจะพาพี่น้องชาวนาทำได้1ไร่1ตัน คิดว่าพวกเราจะทำได้ไหมครับ
ได้
ได้
ทำได้
ครับ แล้วก็มีการจองที่จะลงทำแล้วนะมีอาจารย์ วิชัยนี่จองกี่ไร่แล้วเนาะ ครับ12 ไร่ตอนแรกจอง8 ไร่ พอวันนั้นพอดีจะกลับบอกผมขออีก4 ไร่ได้ไหม ก็เป็น12 ไร่นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่
เท่าที่มาดูนี่ก็ น่าเป็นไปได้สูง
เป็นไปได้สูง
19-10% นะครับแต่วิธีการต่างๆก็อาจจะมีลึกไปกว่านี้
แน่นอนครับ
แต่ถ้าพูดถึงผลผลิตเท่าที่ผมดูนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับน่าจะเป็นไปตามที่
ได้เจ้าของนา
เจ้ ครับที่เจ้าของนาเป็นที่พอใจครับ
ตัน7 คุณพ่อ
ครับผม
โครงการ1ไร่1ตันนี้คิดว่าเป็นไปได้ไหม
คิดว่าเป็นไปได้ครับ
โอเคคุณพ่อ
คิดว่าแน่นอน
แน่นอนเป็นไปได้ แล้วมีน้ำไหมที่บ้านเรามีน้ำที่จะปลูกนาปังมีโอเคแสดงว่า อยากจะเข้าร่วมโครงการไหมกับทองดีก้าวหน้าการเกษตร
เข้าร่วมโครงการ
คิดว่าอยากจะปลูกกี่ไร่เอา จะลงร่วมกี่ไร่2 ไร่4 ไร่
2 ไร่
2 ไร่โอเคคุณพ่อ
ผมมันนาปังไม่มีครับ
อ๋อนาปังไม่มีรอนาปีเอาเรานะรอนาปีเอาไม่เป็นไรนาปีแล้วก็ทำได้นะครับ
คุณหนึ่งสิเฮ็ดไรหนึ่งผู้ใดสิเฮ็ดสี่ไร
นี่แหละผู้ผัว
ว่าที่ไรมันหลายเด้ว่ามันบ่มีน้ำ
อัน
น้ำบ่พออยู่แล้ว อันซาผู้พ่อจักน้ำนี่สร้างสิไปเว้าเด็ด
ผู้เมียเห็นโอกาสเนาะ ผู้ผัวก็เห็นคือกัน
สูบสามสูบเที่ยนึงบกไปจะเลย15 เส้น
เนี่ย เอาผู้เป็นเมียเนี่ยหูจักว่ามันโบกเท่าละ15 เส้นคืออย่างเฮ็ด4 ไร่ ตกลงกันให้ได้อย่าผิดกันทั้งรถเด้อ
ไม่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าผลผลิตที่
เจ้าถามเมียเจ้าแล้วบอกว่าไหล
ก็ดีครับอยากได้ตัวอย่างอยู่ อยากได้ตัวอย่างอยากได้วิธีทำอยากได้ที่
52 เมตร
แต่ว่านกล้า
มือดีก็ดีบ่ไหลเด้
ท่านผู้ชมครับ ดินที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นดินในไร่นาของคุณประหยัดนะครับ สังเกตดูนะครับ ดินนี่นะจะเป็นดินที่นะครับละเอียดมากนะฮะเป็นดินที่ละเอียดจริงๆนะฮะไม่มีเม็ดเลยนะครับ ผมได้สอบถามทาง เจ้าของรถ เกี่ยวข้าวนะครับว่าระหว่างการเกี่ยวข้าวในนาคุณประหยัด กับ เกี่ยวข้าวนาอื่นใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ แตกต่างกันยังไงเขาบอกว่าอันดับแรกที่แตกต่างก็คือรถเขาเนี่ยต้องใช้เกียร์เต่า นะครับ เพราะว่าถ้าใช้เกียร์กระต่ายเนี่ยมันเร็วเกินไปมันจะติดลมนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นที่บทสรุปได้ว่าดินนะครับที่อยู่ในนาของคุณประหยัดดูนะครับ มันไม่มีเม็ดเลยนะฮะมันละเอียดนะครับ ละเอียดมากเลยนะเป็นดินที่สมบูรณ์จริงๆ นี่ก็เป็นผลมาจาก นะครับการใช้ I95 D95 ย่อยสลายปุ๋ยย่อยสลายตอสั่งข้าวนะครับเห็นไหมครับดินละเอียดมากครับ นะฮะละเอียดมากเลยนะครับ
เอามือนี้เกี่ยวเข่าเนาะ เขาก็เริ่มไปกลับมาจากหน้าเขาได้เท่าใดมือนี้ต่ออะไรที่เขาเฉลี่ยแล้ว
ให้นั่นตก68สอบ
68
ครับ68
กระสอบละ
30
เป็น 2,040 2,040 2 ตัน 40 2 ตัน 40ตบมือหน่อยครับ พี่น้องพี่น้องได้2 ตัน 40 กิโล